เบิ่งครับน้องใส่ผ้าถุงงามงาม
น้องน้องผู้นี้บ่
เอ้ย ผู้ไปเอ้ยกกแบม
เป็นเอื้อย แต่ผู้ใหญ่เออแต่น้อยกว่านี้
ซื้อแบม น้อยกว่านี้ แต่เป็นผู้ใหญ่แต่น้อยกว่านี้
เบิ่งครับ ผ้าถุงแถวลาวนี่
น้องเป็นผู้ใหญ่หมด
ตั้งงามมะลิลวดลายตั้งงามมะลิ
มีแต่ มันเป็นราคาแล้วก็ ยกเลิกก็นี่มันมาชนมัน
กำลังสิเดินทางไปหาสาวภูไทครับ แต่ จำชื่อน้องบ่ได้ <laughs> เดี๋ยวไปฮอดก็จักสิจักว่าน้องชื่อหยังเนาะเฮาก็จำบ่ได้เนาะเพราะว่า มื้อที่เฮาไป บ้านเอ่อ น้องปุ้ยนะก็คือตอนนี้ก็สิสิไปล่าน้องปุ้ยนำครับไปล่าน้องปุ้ยนำเพราะว่าสิเดินทางมานี่เดินทางกลับมานี่ก็เลย สิแวะเข้าไปหาน้องปุ้ยก่อน ไปบอกน้องปุ้ยก่อนนะครับเนาะแล้วก็จักสิกลับออกมา กำลังเดินทางครับคิดว่ามื้อนี้สิเดินทาง คอยกลับไปเรื่อยๆครับคอยเมื่อเรื่อยๆ บรรยากาศยามมื้อเช้าก็ประมาณนี้เลยทุกคนหมอกหลาย หมอกหลายคัก เขาว่าโรงเรียนแต่อยู่เสียเฮาบ่เห็นตั้งแต่โรงเรียน พุ่นว่า บ่โรงเรียนโอ้ บ้านดงโอ้ถ้าไปลงอยู่พุ่นก็ได้เด้เนาะเครื่องดนตรีเนาะแต่มันสิไกลหมู่บ้านเนาะ เดินทางครับเดินทาง ครับผมเอากะ เดินทางมาฮอด เอ่อมองท่องเที่ยวของ บ้านดง คือครัวอูเป็นแลนด์มาร์คครับ เป็นแลนด์มาร์คมาร์คของบ้านดงเลยก็คือ น้ำเริ่มเริ่มลงแล้วครับเมื่อวานนี้น้ำยังขึ้นอยู่ตอนนี้น้ำเริ่มเริ่มลงแล้ว เดินทางครับเดินทางทุกคน เฮา มาเยี่ยมยามบ้านอ่าน้องน้องสีไล่เนาะครับเนาะสีสีไล่เนาะนาซีแมนเนาะ กะเลี้ยวไปก็ต้องไปถามน้องอีกทีนึงว่าน้องน้องซื้อจริงซื้อเล่นนะน้องซื้อหยังเนาะ ถามชาวบ้านเพิ่นว่าน้องน้องซื้อน้องสีไล่เนาะกะสิมา มาถ่ายวิก็ว่างานมาเยี่ยมมายามเพิ่นมากินข้าวกินน้ำน้ำเพิ่นยามมื้อเช้าเนาะ แล้วเฮากะจังสิเดินทางไปหาน้องปุ๋ยเนาะ ไปล่าน้องครับ ทุกคน บรรยากาศหมู่บ้านแบบนี้แหละครับ ประมาณนี้เลย เบิ่งนะ วิวภูเขานะ โอ้ยเฮือนเพิ่นต่างวิวดีอีหลี เบิ่งครับ เบิ่งนะ โว้แถวนี่ บรรยากาศดีหลาย มองไงว่าตื่นเช้ามากก็เห็น หมอกแบบสวยงามเลยเบิ่งครับเพื่อนซ่านเพิ่นบรรยากาศดีอีหลีเด้ ของปลูกของฟังก็หลาย โอ้ คักแท้บรรยากาศเฮือนนี่ นี่ครับเฮือนส่งเฮือนผู้ไทยเนี่ยส่วนมาก ลูกโกงเพิ่นน่ะสิสวยงามอีหลีได้ลูกโกงเพิ่น เพิ่นสิมีเอกลักษณ์ของเพิ่นนะถ้าเป็นชนเผ่าผู้ไทย เพิ่นสิเอกลักษณ์เพิ่นสิสวยงามจักหน่อย บ้านแถวนี้น่ะอ่าน้องบอกว่ากำลังย้ายออกมาอยู่ประมาณประมาณสี่ปี ไฟฟ้าบ่ทันมี พอไฟฟ้าบ่มีแล้วน้องก็เลยต้องใส่น้ำฝนเนาะน้องเนาะ โอ้ต้องอาศัยฝนตก กับตักน้ำห้วยบ่ เอาเดี๋ยวเฮาเบิ่งเนี่ยยามยามยามน้ำกินเดี๋ยวสะซื้อเอาบ่
แม่น
โอ้นี่ครับแท่งน้ำน้องแท่งน้ำ น้ำใส่ถ้าเกิดบ่แม่นถ้าเกิดบ่น้ำใส่นี่ถ้าเกิดบ่แม่นหน้าฝนเนี่ยเจ้าเฮ็ดจังได
สูบเอานี่เด้
โอ้มีสางโยก
แม่น
โอ้นี่นี่นี่ถังนี่คือ คือตรงเอาน้ำฝนถังใหญ่ๆตอนแรกเขานึกว่าโหน้องมีมีใดใส่แต่บ่แม่นได เห็นบ่นี่ <laughs> อันนี้คือเฮือนนะจะเป็นเหล่าเขานะ เหล่าเขาแล้วก็ น้องก็เอาถังมาตั้ง น้ำบ่มีก็ อันนี้ก็อันนี้อันนี้เขาถามเนี่ยจ้างเองบ่จ้างเพิ่นมาเฮ็ดบ่
เฮ็ดหยัง
นี่แหละนี่จ้างเขาเจ้ามาจอให้บ่
แม่นแม่นแม่น
จอเขาจอแพงบ่แถวนี้
สองล้าน
บาทสองล้าน
สองล้านปลาย แม่น
แต่เป็นแบบโยกเอา โอ้ใครอยู่สั่นน้องมาเก็บอันนี้ครับเก็บเก็บมักพริกเก็บเก็บมาเตียว แถวนี้เพิ่นสิเอิ้นมาเตียว อากาศดีเฮ้ยยามมื้อเช้าก็แนมเห็นหมอกบนภูเขาเลยบ้านตัวนี้ น้องสีไข่เนาะสีไข่เนาะ สีไข่คือสีไล่
สิไหล
สีไล่เนาะโอ้น้องสีไล่เฮาเอิ้นน้องซื้อน้องผิด
แม่น
ครับบรรยากาศแบบบ้านๆ โอ้คนนะ ส่วนมากแถวนี้เพิ่นสิเลี้ยง เลี้ยงสัตว์เลี้ยงได้แต่เก่า เลี้ยงไก่เลี้ยงหยังนี่เพิ่นสิค้างไว้จบเจียวมาเนี่ยเด้อ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่กัน เห็นบ่ เป็นวิถีชีวิตแบบชนบทเนาะใครในแต่ไก่น้ำห้วย ของปลูกของฝังก็หลายครับส่วนมากแถวเอ่อเฮามาเขตนี่เนาะเขต เขตของอันผู้ไทยเฮานี่ส่วนมากเพิ่นสิมีของปลูกของฝังหลายบ่เป็นแนวกินแนวอยากต้นหมากไม้ ต้นหมากม่วงประมาณนี้ มีอันนี้ครับขาดบ่ได้เลยคือนี่ คือผู้เนาะผู้เขี่ยวหมากเพราะว่า ถ้าเป็นหีดผู้ไทยนี่เพิ่นสินับถือนับถือเอ่อ บางหม่องเพิ่นสินับถือผีคือบ้านเฮานะ เพิ่นสิมีเหย้ามีหยังนะทุกคนนะ ส่วนมากก็ใส่ฟืนคือกันทุกหม่องเลยถ่านสิบ่ค่อยใส่ เพิ่นสิบ่ค่อยเฮ็ด ขึ้นบ้านน้องก็บัดนี้ เบิ่งครับน้องดังไฟข้าวเดียวลุกบึมๆแล้ว สบายดี สบายดีสาวๆสำน้อย อู้บ้านแถวนี้เนาะมีมีหลายหลังเติบเนาะเพิ่นย้ายออกมานี่เนาะ
แม่น
สิบปลายได้บ่น้อง
ได้
ประมาณสิบปลายว่าซั่น นะครับน้องก็ ล้างผักไอ อันนี้ก็คือ หัวซักเสือ
แม่น
ภาษาไทยเพิ่นจะเอิ้นหัวซักเสือแถวนี้ ถ้าเป็นแถวอาสาพรเพิ่นก็สิเอิ้นหัวซิงเคอ ก็หัวซิงไข่คือกันหัวซักเสือกับหัวซิงไข่คือกัน แถวนี้เพิ่นสิเอิ้นน้ำเดียวก็เลยเอิ้นแค่เอิ้นแบบ คล้ายๆกันกับเมืองเซโปนแต่ว่าถ้าอาสาพรน่ะสิ มะขามก็คือมะขาม แถวนี้มะขามก็คือมะหาม บรรยากาศแบบบ้านๆครับ พากันกินข้าวแล้วบ่นี่ให้ยังแมันบ่
หยัง
โอ้ยพอดีเลยน้องๆก็จะได้กินข้าวนำ
พอดี
อืมพอดีพอดี ตอนเที่ยงกะ ปิ้งปลาตำบักหุ่งแล้วแต่ซุมโตเฮ็ดกินโลดเฮากะมาเหลือน้ำโตเธอหน้าสิสิมาแวะใหม่มาเธอหน้าก็สิมาแวะสิไล่บอกก่อนโทรบอกก่อน อันนี้เฮาสิเฮ็ดหยังกิน
โค โคไข่
คั่ว คั่วคั่ว
โคไก่
คั่วไก่
แม่น
โอ้น้องสิคั่วไก่ ก็คือก็คือเพิ่นสิเฮ็ดแบบ แบบผู้ไทยสู่กินครับคั่วไก่เนาะ กับบ้านเฮาก็ ก็สิเอิ้นคือกันบ่เฮาก็บ่แน่ใจก็น่าสิเอิ้นคือกันละมั้งคั่วไก่ นะครับเนาะ นะครับน้องน้องสีลายเนาะ
แม่น
สิออกเป็นสีไข่คือเก่าแล้วเฮาก็ได้ โอ้โห เพิ่นจะมีสูตรของเพิ่นอยู่ครับขัวไก่อันนี้น้องใส่หยังเข้าไปอันนี้โอ้ใส่น้ำมันพืชนำ
แม่น
โอ้ขัวไก่น้องที่ใส่น้ำมันพืชนำ นี่แหละครับ อันนี้นะเฮาไปเฮือนได้เฮาเห็นถูกหลังเลยได้นี่นะ ขาใส่ฟืนนี่มันจำเป็นต้องได้ใส่ครับถ้าใส่ฟืนนะ อู้ตัวหนึงก็สิบ่แม่นหลายแสนอยู่บ่นี่ เกือบแสนพุ่นบ่จัก มานั่งเล่นดูบ้านน้องครับ ยามหนาวก็คือสิเป็นตะอุ่นแต่นั่งอยู่ในครัวนี่ ปกติมื้อนี้ถ้าเฮาซุมเฮาบ่มาโตสิไปไสมื้อนี้
บ่ได้ไปไส
อ๋อเพราะว่าเอ่อมันต้นเฮาก็เสียหญ้าแล้ว
แม่น
นอกจากว่าเขาไปเล่นในบ้าน กับหมู่มาเด้เนาะหมู่มาจากเอ่อเวียงจันทน์เนาะ เขาไปเล่นไปซุ่มแซวกันเนาะ
เด้อ ต้มให้เล็กน้อยหน่อยเด้อต้มให้มันสุกก็พอละอันนี้มันมันสุกอยู่แล้วล่ะแต่ลวกให้มันสุก
โดย
นี่ครับ ขัวไก่ครับสาวผู้ไทยครับน้องสีไล่เฮ็ดสุกิน กินกับเขาวกับน้องมื้อนี้บอกน้องเมื่อวานนี้เนาะเมื่อคืนนี้เนาะเฮาบอกกันเนาะ ปกติกับเขาวนี่ไผเป็นคนเฮ็ด
แม่น
แม่เป็นคนเฮ็ดแต่ตัวก็เฮ็ดเป็นคือกันแมันบ่
เฮ็ด
ส่วนมากอ่าผู้สาวแบบผู้สาวผู้ไทยเนี่ยเพิ่นสิเฮ็ดกับเขาวเป็นเนาะเป็นทุกคนเลย ว่าไปเฮือนเฮือนน้องปุ้ยเฮือนว่าเฮือนน้องทู่นี่สิซุมเพิ่นสิเฮ็ดกับเขาวเป็นเบิดทุกคนเลยนะ เมืองครับฟืนนะ ยามน้องเฮ็ด กับเขาวแล้วนี่ฟืนนี่สิดึงออกมา
แม่น
สิบ่ได้ดับไฟ กับเวลาสิใช้งานก็คือซุบเข้าไปแล้วก็เอานี่เป่า
แม่น
มันก็ติดขึ้นมาบ่ได้ดังใหม่
คัน คันมันดับก็ดังใหม่
คันมันดับก็ดังใหม่แต่ส่วนมากบ่ค่อยดับเนาะ เฮิงเนาะจังดับเนาะน้องเนาะโอ
แม่น
้ เพิ่นจังมีขี้เถ้าเอาไว้ในนี่เพราะว่าป้องกันไฟมันตกใส่เฮือนใส่ซ่านย่านมัน ไหม้เนาะน้องเนาะ
แม่น
อืมนี่แหละครับภูมิปัญญาของชาวบ้านเขตชนบทเนาะ คักแท้อันนี้ ค้างไว้ในนี่เลยบ่ปล่อยบ่ได้บ่ โอ้แถวนี้สวนหลาย ถ้าแถวกลางบ้านก็ปล่อยได้ โอ้แถวนี้สวนหลายเราสิค้างไว้เลยเห็นบ่ เอ่อแถวนี้นะเฮาสิแนมเห็นว่า มันก็ต้องใส่เข้ามายังเป็นป่าอยู่เพราะว่าพอเฮาเพิ่งออกมาบ่ทันเฮิง โอ้เดี๋ยวยางไปเอาใส่กรอกมาต้มให้เด็กน้อยกินก่อน
บ่ได้ไกลปานใดแล้วก็
นะครับสาวผู้ไทยนี่เฮ็ดเป็นเบิดเลยกับข้าวกับน้ำ ใส่หอมเฮ็ดหยังเฮ็ดเป็นเบิดเนาะเฮาบ่เฮาเฮาสอนเพิ่นบ่คือว่าเพิ่นเบิ่งเฮาแต่น้อย
เบิ่งบ่ได้สอนแม่น
เบิ่งก็เฮ็ดไปเนาะ อืมอันนี้แม่น้องนะครับแม่แม่น้องเอ่อน้องเอิ้นน้องน้องน้องไล่ก็ได้เนาะ
สิไหล แม่น
น้องไล่ก็ได้เนาะชื่อเพิ่นก็ส่วนมากก็เอิ้นสีไล่บ่คือเอิ้นไล่อยู่ซื่อแถวนี้
สีน่ะไหล
โอ้สีนาไล่ก็เป็นชื่อจริงเลยบ่
แม่น
ชื่อเล่นชื่อจริงอันเดียวกันเลย
แม่น
คือกันบ้านเฮาแต่ก่อนก็แบบนี้
แม่น
แต่ก่อนก็อยู่บ้านดงโรงใน
แม่น
กันนี่ก็บ้านดงคือกัน
บ้านดงคือกันเพราะบ้านบ้านเดียว
บ้านเดียวกัน
แม่น
โอ้ นี่น้ำท่วมมาซั่นซะ
แม่น
ออกมาอยู่นี่ก็สบายแต่บ่สบายอย่างหนึ่งคือ
บ่มีไฟฟ้า
บ่มีไฟฟ้าบ่มีน้ำก็
<laughs> น้ำก็สูบเอา
ก็น้ำโยกเอา สูบเอา
<laughs> โยมเอา
อืมโยมเอา
<laughs> ใส่ลำบากใช้ชีวิตลำบากและ
น้ำโยมเอา แต่ก็ปลอดภัยใน
แม่น
ปลอดภัยน้ำบ่ท่วม
ปลอดภัยน้ำบ่ท่วม <laughs> แม่น
แม่นแล้วก็ใกล้หน้าเฮานำ อืมเฮา
โซนก็ใกล้ย่างเข้าไปนี่ก็ได้แล้วก็หลังบ้านตัวผู้ทางมาบอนกดบอนซอยก็มีโซนมันเข้าไปทางนั้นก็ได้แต่ใกล้หมดดินนี่นะใกล้โซนกล้วยก็ใกล้เลวเห็นนั่นเด้
อืม อืม
แต่ใกล้หมด
อืมทุกสวนเฮ็ดสวนสวนหยังเนี่ยสวนมัน
สวนมันสวนกล้วยสวนกล้วยบรรทัดลายกำลังปลูกสวนมันช่องโซน
สวนกล้วย กำลังเริ่มโอ้สองสวน มีลูกชายจักคน
ลูกสายช่องหญิงชาม
โอ้อันนี้ผู้ผู้
ผู้ที่ชาม
ผู้ใหญ่ โอ้ผู้ที่สามนอกนั้นได้มีผัวไปแล้ว
ผู้ที่ชาม บ่บ่ทันมีอันในช่องสายคุณดิ้นโทรศัพท์อยู่เหินพวกอาย
โอ้ผู้ชาย
<laughs> ขึ้นมาอยู่พุ่น
โอ้ผู้ชายวะ
แม่น
โอ้ผู้ชายเบิดสอง
หมดช่องนี่นี่ผู้ร้อยตัวนี้
โอ้อันนี้ผู้หญิงมี ผู้หญิงมีจักคน
ผู้หญิงสามผู้หนึ่งไปอยู่เวงพวก
โอ้ไปเฮ็ดงานอยู่เวียง
แม่น
โอ้กสิไปกสิไปกับใกล้ๆกันกับนี่นะมั้ง
อยู่เชียงดา
ซุ่มซุ่มน้องหยังก็น้องแสงนี่บ่ หรืออยู่คนละหม่อง
จังจังว่าอยู่เชียงดาลูกสาวกกข่อยอยู่เชียงดาแซงจะอยู่แถวใดแหละ
อืม อืม
แซง
แสงเพิ่นว่าเพิ่นอยู่กับคนไทยว่าซั่นได้ยินว่า
นี่อยู่นำคนลาว
อืม อืมอืมอืม
เฮ็ดเวียกบ้าน
คือกันเห็นเวียกบ้านคือกัน
แม่น
โอ้เราเป็นคนเมืองพีนเฮากะ อีกบ่เฮิงเฮาก็สิมา มามาหาเขาเขาสิแต่งงานอยู่เมืองพีนคนหูจักเขาสิมาแต่งงานอยู่เมืองพีน้
โอ
อีกประมาณออกพรรษานี่สิมามาแต่งบ่ฮึมาหมั้นนี่แหละคน
คนไทยบ่
คนลาวแต่ว่าหัก
โอ้
เราไปเป็นไปเป็นลูกฮักอยู่ไทยเราไปอยู่ไทยเฮาหูจักนี่กับเรา
โอ้
มานี่ก็เลยมาได้เมียอยู่เมืองพีนกลางว่าค้าเมื่อน่ะสิแวเพิ่นหั้นนะ
โอ้
สิแวเล่นน้ำเพิ่นจักบ้านเพิ่นซะก่อน โอ้เฮ็ดเป็นเบิดเนาะ กับข้าวกับน้ำเนาะ
นี่เป็นหมดเสียงาชนมันก็ได้
เก่งเก่งเก่ง ผู้สาวแถวนี้เก่งอะไร
แดดละเซ คนละเซนี่บ่ทันได้ไป
อืม
กับหลังคนเอิ้น
อืม เบิ่งครับ น้องครัวแล้วก็เอาน้ำใส่โอ้ครัวแล้วเอาน้ำใส่ โอ้เบิ่งหย่องน้องยกใส่เป็นถังเลย <laughs> แข็งแรงคัก น้ำนี่ซื้อเอา
แม่น
แต่ว่าน้ำใส่กับประโยคคือตะวานนั่นแหละ อืมเห็นบ่ โอ้ต้มนะบัดนี้เนาะต้มให้มันสุกบ่บัดนี้
อบให้มันสุก
อืมขัวขัวให้มันหอมก่อนเนาะโอ้เนาะ ได้การได้การ น้องสิขัวเว้าง่ายว่าถ้าบ้านเฮาก็ขัวให้กลิ่นไก่มันออกมันหอมซะก่อน แล้วเอาน้ำใส่น้ำหลัง สิ่งที่เฮาสิเห็นในเฮือนครัวเพิ่นก็คือทุกหม่องที่เฮาไปก็สิเห็นเอ่อ ติบข้าวเห็นแถวนี้เพิ่นเอิ้นกระเจาะคือกระตาแถวนี้
ก็อยาก
โอ้กะยัง
แม่น
กะยังคือเพิ่นสิเอามาห้อยไว้นี่เพราะว่าอ่า ป้องกันมอดกินเนาะน้องเนาะ
แม่น
เบิ่งครับน้องฮ้อนน้อง <laughs> น้องเหงื่อออกเต็มเลยอย่าว่าแต่น้องแต่เฮาก็ฮ้อนคือกัน เพิ่นสิเอามาไว้นี่ ป้องกันมอดขึ้นอะถ้าบ้านเฮาก็ได้บ้านเฮาก็มีคือกันแบบนี้แต่กี้นะแต่เดี๋ยวนี้บ้านเฮาน่ะมันบ่ค่อยมีคนปลูกหั่นปลูกนี่แล้วส่วนมากก็มีแต่ซื้อกินก็เลยสิบ่ค่อยเห็นวัฒนธรรมแบบนี้แล้วแต่แถวนี้นะยังมีให้เห็นอยู่ ทุกหลังคาเฮือนครับทุกคนครับ เอาหน่อยก็นี่ เบิ่งครับน้องใส่ผ้าถุงงามงาม
น้องน้องผู้นี้บ่
เอ้ยผู้ไปเอ้ยกกแบม
เป็นเอื้อย แต่ผู้ใหญ่เออแต่น้อยกว่านี้
ซื้อแบม น้อยกว่านี้แต่เป็นผู้ใหญ่แต่น้อยกว่านี้
เบิ่งครับ ผ้าถุงแถวลาวนี่
น้องเป็นผู้ใหญ่หมด
ตั้งงามมะลิลวดลายตั้งงามมะลิ อันนี้พ่อเพิ่นนะครับอันนี้พ่อน่ะอายุเท่าไหร่แล้วพ่อ
สี่สิบห้า
สี่สิบห้าโอ้เจ้าเด้อจ้ะ
สี่สิบ
สี่สิบห่างกันห้าปีโอ้ ออกมาอยู่ข้างนอกก็สำบายใจ
สบายใจ
แต่บ่สบายน้ำไฟ
<laughs> แต่บ่สบายน้ำไผ่แน่บ่
น้ำไฟบ่มี บ่ง่ายก็ต้อง
บ่สะดวก
ถ้าน้ำฝนมันบ่สะดวกไฟก็ยามมื้อคืนก็
สะดวกน้ำไฟแล้วก็มีไฟสะดวกอยู่
มืดเนาะ ถ้ามีไฟก็ยังว่าเฮาได้เอาเนาะ
แม่น
อืม
ได้ยินอยู่เขาเว้าแต่ยังบ่มีเงินไปปาดลูกสาวผู้ไปเวงก็ซ้ำเธอแหละปาดก้อนเนื้อในนม
อืม
หากดีแล้วเดี๋ยวนี้ฮอดปีแล้วแต่ดีนี่ ปาดอยู่เวงแต่บ่มีฮอดเงินเบิ่งเฮินก็บ่แล้ว
อืม อืม อืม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  ลำบากเนาะก็
แม่น
ก็ยังดีที่เฮายังมี
อืม
มีให้เฮ็ดก็แค่สั่นละแห้งโอ้ยเซ็ตเนาะ
แม่น ใครแต่ว่ามีดิน
ใช่แต่ไม่ดินมีดอน
แม่น
เดี๋ยวบรรยากาศคักไกลคั้นกอกแกกกอกแกก
บ่ได้ ช่วงมันบ่เป็นราคาปลูกได้ปลูกได้แต่ช่วงตะกี้เป็นโลสามร้อยสี่ร้อยอะนะ
คือ ถ้าแม่นมัน มันม่อน
วันนี้ยาก
ก็เอาอันนั้นเป่า อ๋อ
ห้าพันพันกล้วยเป็นราคาผมว่าทันปลูก
มันก็สุกเร็วเนาะ
ปลูกปีกาย
ไฟมันลุกมันก็สุกเร็วเนาะ
อยู่ สิบกว่าบาท
เป็นวิถีชีวิตแบบบ้านๆครับแต่บรรยากาศคักมากแบบนี้ก็คือ มาเบิ่งวิถีชีวิตของน้องๆเฮ็ดกับข้าวกับน้ำก็คือกับแบบนี้แหละครับก็เป็นชีวิตประจำวันเนาะน้องเนาะ ทุกมื้อต้องแบบนี้ถ้ามื้อได้เฮาบ่ได้เฮ็ดกับแม่เฮ็ดถ้ามื้อได้แม่ยากเฮาก็เฮ็ดซอยเพิ่นอ๋อ
เก้าพันก็มีบ่
สาวสวยครับบ้านดง ดงใน สาวภูไทครับเมืองเซโปนแขวงสะหวันนะเขต